เดินชมที่ร้านอ่ะนี่ร้าน
น้ำมะม่วงไหมน้ำมะม่วง
อ่าร้านแม่ออนมีอะไร
น้ำมะม่วงครับ
สวัสดีครับก่อน
มะม่วงไหมครับ
ก่อน สวัสดีครับทุกร้าน อ่าเด็กชายกรมาชมร้าน
เอาน้ำมะม่วงนะคะ
ตอนนี้มาออกโรงทานงานหลวงปู่ท่อนณวัดป่ามณีการกัน
น้ำมะม่วงเอาป่ะ
เดี๋ยวคืนนี้หนึ่งทุ่มเจริญพุทธมนต์ อากรทางนี้ด้วยครับ ทางนี้ร้านอะไรนี่ ไปดูทางนี้ก่อนนะครับกินทางนี้ทางนี้ร้านอะไรสวัสดีครับด้วยไปชมทางนี้หน่อยไปใกล้ๆหน่อยสิ นี่ร้านอะไรไปดูใกล้ๆสิ ลูกชิ้นปิ้ง ใครป้าแหม่มเหรออ่าเจ้าเก่าเจ้าเก่า เดี๋ยวมาลองชิมนะครับเดี๋ยวสึกแล้วค่อยชิม อ่าตอนนี้ไปดูทางนี้สิเฮ้ยนี่ร้านใครเนี่ย ไปชมดิร้านใครขายอะไร
ขายน้ำจีนน้ำยา น้ำสมุนไพร
ขนมจีนน้ำยาหาน้องกรชมชม มาตรวจดูงานซะหน่อย นี่คณะศิษย์หลวงปู่ท่อนเอาไปดูไปดูทางนี้ ไปดูสิ อันนี้เอาอะไรมาดูสิ อ่านี่ กาแฟชาเขียวอ่าบริการไปดูทางนี้สิมีร้านทางนี้ด้วย ไปชมหน่อย ตรวจงานอันนี้อะไรเอ่ย ลาดหน้านี่ กำลังมากำลังมานี่ไอ้นุ่นไม่มาไอ้เจ้านุ่น
เดี๋ยวมาเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเจ้านุ่นมา
จะมาช่วยแจก
อ่านี่รู้สึกอาจารย์เอาไปไปชมอีก ทางนี้ล่ะก่อนดูทางนี้สิอะไร ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวขาหมู อืมข้าวขาหมู อ่าทางนี้ด้วยทางนี้อะไรน้ำ น้ำกระเจี๊ยบครับนี่คุณหมอทำอะไรยมเอ๋อด้วย
น้องกร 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 น้องกรหาคุณยายหน่อยลูก
อืม สวัสดีทุกคนครับน้องกร
หาคุณยาย
สวัสดีครับทุกคน
น้องกร
นี่ด้วยอันนี้ไปชมทางนี้สิ นี่อีกร้านหนึ่งจบแล้วไปดูสิ ข้าวเหนียวมะม่วง
อ่าทานเลยอ่าหัน
อ่าข้าวเหนียวมะม่วงเยิ้มหน่อยร้านนี้ก็อร่อยมาออกโรงทานนะ
ระวังช้อนหล่นครับ
โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงน่าอร่อยมากเลยเนี่ย น่าอร่อยมากเลย
อร่อยนะครับ
ไปดูไปดู นี่ค่ะนี่ใครล่ะ สวัสดีนะที่นี่ใคร ก่อนสวัสดีครับ
แต่หนูได้มาเวิ้งอ่ะมันเหลือมั้ย
ฮะ